ห้องชันสูตรครับผม เฮ้ย ทุกทุกคนครับ เสียงอะไรไม่รู้มาจากตรงนู้นครับ ห้องดับจิต แต่เรามาผิดฝั่ง อุ้ยสายสิญจน์ครับทุกคน
โรงพยาบาลร้างสยองขวัญ ตอนที่หนึ่งณบรรยากาศภายใต้เงาแห่งราตรีของสถานที่ที่ถูกขนานนามในชื่อว่าโรงพยาบาลร้างผีสิง กับหลายสิ่งที่ถูกบอกกล่าวในเรื่องราวของความสยองขวัญจากคำบอกเล่าของผู้เฝ้าสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีหรือสุสานทารกและการเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนับไม่ถ้วนรวมทั้งวิญญาณต่างๆที่อยู่ด้านในและอะไรหลายสิ่งที่อยู่ด้านนอก ทั้งการปรากฏของเหล่าผีและวิญญาณที่ชอบโผล่ออกมาตามจุดต่างๆได้สร้างความตกตะลึงให้แก่ผู้พบเห็นจนทำให้เกิดเป็นตำนานอันสุดหลอนและเรื่องเล่าขานสุดระทึกขวัญมากมายส่วนภายในนั้นจะมีบรรยากาศเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ เราไปดูกันเลยดีกว่า
เคียนฉันเถิดได้โปรดเคียนฉัน คุณลุงนะครับผม ประตูมึงก็เบาๆหน่อยสัตว์เอ้ยตกใจเลย อุ้ยประตูโคตรได้ครับทุกท่านแป๊บหนึ่ง โอ้ยสนั่น เด็กเลอครับ โอ้ เบบี้เลอไม่เป็นไร ผมเจอกับอะไรบางอย่างอ่ะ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 ไม่รู้ว่าคุณจะชอบหรือไม่นะครับผมแต่สำหรับผมแล้ว เราเจอกับชุดเกราะไอรอนแมน Mark Two นะครับผม ห้ามเข้าครับทุกท่าน เราเจอกับตัวอ่อนมังกรคอมโมโดครับโอ้โหยมังกรคอมโมโดมีอยู่จริงครับทุกท่าน สายน้ำเกลือ สายน้ำเกลือทำไมมาอยู่ตรงนี้แขวนซะสูงเลย หึ อะไรวาบวะ เหมือนอะไรวับวาบครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เมียว โอ้โหเสียงได้ครับ อือหือ อ๋อโอ้โอ้ โดนโซแนกบ้างก็น่าจะดีครับอุ้ยทุกๆคนครับ เจอแล้วครับ ห้องชันสูตรครับผม มีมังกรของ เฮ้ย ทุกๆคนครับ เสียงอะไรไม่รู้มาจากตรงนู้นครับ จิงจก แมสอยู่ในนี้ครับทุกท่าน ประตูครับผม ล็อกครับ ทุกๆคนครับ ห้องดับจิต ห้องดับจิต แต่เรามาผิดฝั่ง ห้องดับจิต ทุกๆคนครับ บอกได้เลยว่า สถานที่แห่งนี้ มันช่างใหญ่เสียนี่กระไรนะครับผม <laughs> สถานที่แห่งนี้ช่างใหญ่เสียนี่กระไรนะครับผม <laughs> ไปกันต่อดีกว่านะครับ มีอีกเยอะเลย มีหลายฝั่งเลย ไปต่อ ปิดไว้ครับปิดไว้ดีกว่านะครับผม อ่า อุ้ยสายสิญจน์ครับทุกคน สายสิญจน์เก่าเต็มม้วนเลยครับ ทำไมมาอยู่แบบนี้เอ่ย ก้อนอะไรไม่รู้ครับดำๆอยู่บนจานครับผม โทรศัพท์ ยา เอาทางไหนก่อนดีครับ อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เล็กแล่ ทุกทุกคนครับ ห้องรอคลอดห้องคลอด เสียงอะไรบางอย่างครับผม ดังมาจากด้านในครับ อย่าบอกนะว่าลมตีหน้าต่าง เหี้ยคนนั่งปะวะ ใครอะ เสียงแบบนี้ไม่ชอบ เลย เหี้ยตัวอะไรวะ จะว่านกก็ไม่ใช่นะ เหี้ยใครตดวะใครตดอะ แน่จริงเรามารักกันไหม เอาไหมเอาไหม ห้องคลอดที่เขาเล่าให้ผมฟัง ส่วนมากคนจะเจออะไรแปลกๆที่ห้องคลอดนะครับ ทั้งเสียงทั้งเงา ตอนแรกคิดว่าเป็นนก อ๋อ ทุกๆคนครับ ทุกอย่างอยู่นี่หมดเลยครับผม เสื้อผ้าเต็มเลยครับ เขาบอกว่า มีสุสานเด็กที่ฝังเด็กเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับผม โอ้โหมีทุกสีเลยครับ ห้องคลอด อ๋อนี่โซนห้องคลอดหมดเลยครับทุกท่าน พี่ชายปวดขี้ พี่ชายครับปวดขี้ คนขี้ใจลอยคนคอยใจจะขาดเลยครับเฮ้ยปวดขี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยเข้านะพี่ โอ้ ถ้าเรามีไอ้นี่เราก็จะไม่ต้องห่างกันครับทุกคน กันไกล ห้องผ่าตัด เริ่มหลงแล้วครับทุกคน ทางสลับซับซ้อนมากครับ ทุกทุกคนครับ ผ่าตัด ไอ ซี ยู ขวา นี่ไง โอ้ ชุดเต็มครับทุกท่าน ทุกคนรู้ไหมครับว่า ถ้าหากช่วงนี้โควิดไม่ระบาดนะครับผม ผมคงจะเอาใส่แล้วก็คานกับพื้นหรือไม่ก็เอากลับบ้านนะครับนะ แต่วันนี้ไม่เอาดีกว่าครับทุกคนสกปรกแน่นอนครับ ล็อกครับ ผ่าตัดสองไปแล้ว นะครับ เฮ้ย มันจะมาแข็งได้ไงวะ ระเบียงครับทุกคน นี่แหละครับ บริเวณนี้นะครับผม โซนนี้แหละครับ ทั้งหมดเลยเป็นโซนเหมือนอ่าสุสานทารกสุสานเด็กนะครับผม ตรงนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจและโศกเศร้าด้วยนะครับนะ เราลองไปห้องคลอดกันดูมั่งดีกว่านะครับทุกคน ห้องนี้ไม่รู้ห้องอะไรครับทุกท่านแต่เหม็นมากเลยครับผม เหม็นเหมือนมีตัวอะไรตายเลยครับ แต่ก็ต้องเข้านะครับผม ไปต่อครับ มีตัวอะไรตายแน่นอนครับ ผมบอกได้เลย จ้า เหม็นครับ เจ้าของเก่าเขาอยู่ไหน มาเล่นกันเถอะเรามา เฮ้ย ตันแล้วครับ เหมือนพลังงานความร้อนอะไรบางอย่างอยู่บน อยู่บนเพดานครับ ตัวอะไรวะ ซูลูกุยฮันตู